โอ้ย มาหาหน่อไม้ไผ่ป่า สมัยอึดสมัยอยาก หน่อไม้ก็บ่อึดบ่มี นี่ก็มาหาหน่อไม้ ได้ไปแกงไปเสิร์ฟ เด้อพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่าสมัยโบราณเฮา ใกล้สิดับแนวแล้วล่ะ เอ้า สองหน่อ มันตัวอีพ่ออีแม่ หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง ใกล้ๆ มันก็เลี้ยงควายไปนำ หาเก็บเห็ด หาเก็บเห็ด หาหน่อไม้ไปเสริม เสริมก็เฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่นี่ ก็พอแกงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แกงสองหน่อสามหน่อนี่ กินบ่หมด หน่อไม้ไผ่ป่าเฮาแซ่บๆ หอมๆ หน่อไม้สมัยโบราณเฮา อันนี้ก็จะไปเสริมแกง
อันนี้ก็มาเก็บผักคือเก่าล่ะพี่น้อง ผักบุ้ง ผักคันจอง เก็บซุมื้อซุมื้อก็ล้าแล้วล่ะ ผักบุ้ง โอ้ นกเป็ดน้อยลอยน้ำไปพุ่นล่ะ ผักบุ้ง ผักคันจองเด้อ เอาซอดหลาย งามก็งาม ยอดก็เยอะ
เอิ้นหาแม่หง แม่หงบ่ลงไปนำเพิ่น มันพากันหลั่งขึ้นมา แม่หงกินหญ้าเซย บ่สนกับไผ โอ้ย จั่งซั่นแหละ มา คิดฮอด เป็นขบวน เอิ้นเอามา บ่ได้เอิ้นยาก เลี้ยงยากบ่ได้ ควายอยู่นี่ จั่งซี้ล่ะ เอิ้นมา บ่เอาลูก บ่เอา บ่เอา คิดฮอดกัน บ่เอา คิดฮอดกัน บ่เฮ็ดกัน บ่เฮ็ดกันลูก บ่เอา บ่เอา แม่กวาง แม่กวาง บ่เอาลูก บ่เอา กำลังนอน หาเล็มหญ้ากอดๆ แกดๆ เลาะข้างแม่ สีเดือนนี้เปลี่ยนสีเด้อแชมป์เอ้ย ใบหยกก็เป็นสาว เป็นสีเป็นทุกเดือน เดือนของหันเป็นตัวสีดำ เดี๋ยวนี้กำลังเปลี่ยนเป็นสาวดอน พอกระเทิน สาวดอนพอกระเทิน ลูกแม่หง สวยไปอีกแบบหนึ่ง นอนแบบสบาย ไม่สนใครเลย เขากินหญ้าเซ้ย หมู่นี่ กินหญ้า แม่ลูกเขาก็นอน แม่นอนแล้ว